You did it. Whoa.
What you doing, Eva? Ice cream?
What was this bowl for?
Uh, in case anybody comes to the door, I think that was the plan. Plastic.
What, these?
Are you using plastic?
Uh, they're called nerds.
Nerds. How come they don't call them smart kids? Do, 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 do.
Luckily I don't have braces because with braces you can't eat candy. It seems like forbidden frozen candy.
Forbidden fruit.
What's that, darling?
Like what happened?
What hat you think?
No. Oh.
รอพ่อไปส่งหน้าปากซอยไปโรงเรียนค่ะ ตอนเช้ามืดประมาณนี้แหละค่ะ
Dog, dog, dog. Is he actually coming? Inhale, dog.
แดด
For thirty hours.
Really?
Thirty hours.
Yeah. Good, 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 good. What you doing? Doing good. What you doing? What are you doing? What are you doing? Oh, so happy, right? So happy. Uh-uh. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพอน้องณลินออกไปเรียนเรียบร้อยเนาะค่ะแม่บ้านก็จะออกไปเก็บอะไรอย่างล่ะหุ่นที่แม่บ้านประดับอยู่หน้าบ้านในเดือนช่วงฮาโลวีนเนาะค่ะวันนี้แม่บ้านก็จะเก็บขึ้นค่ะไปไปช่วยแม่บ้านเก็บพวกตัวหุ่นอยู่นอกบ้านเลยค่ะเก็บขึ้นค่ะเก็บขึ้นเพราะว่าฮาโลวีนก็ได้ผ่านไปเดือนแห่งกินไก่งวงกลับมาแล้วเนาะค่ะเนาะไปกันเลยหน้าบ้านกันเลยค่ะหน้าบ้านอากาศหนาวเย็นแต่ว่าใบไม้ร่วงยังทันได้หมดเนาะค่ะเนาะอากาศแบบว่ายังที่แม่บ้านลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูค่ะดูหมากสตรอเบอรี่ของแม่บ้านก็หิมะตกหิมะตกลงเมื่อวานนี่เพิ่นก็แช่แข็งในนอกบ้านเห็นไหมคะเริ่มเฉาเนี่ยค่ะแม่บ้านจะเก็บตัวหุ่นนี่ค่ะขึ้นเนี่ยค่ะเนี่ยตัวนี่เนี่ยค่ะขึ้นเนี่ยเอาค่ะถอนขึ้นเลยค่ะหมดเวลาหมดเวลาเดือนหน้ามาแต่งใหม่ค่ะแล้วก็ตัวนั่นค่ะตัวแมงมุมแล้วก็ทุกอย่างแม่บ้านจะเก็บขึ้นให้หมดค่ะวันนี้อืมลมว่อยๆเลยค่ะต้องยองแตงยังแตงยังต้องยองเนี่ยค่ะหมดเวลาแล้วค่ะปีนี้ปีหน้าจัดใหม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะแม่บ้านก็จะเก็บขึ้นไปห้องเก็บของเนาะค่ะ โอ้ยแม่บ้านว่าแม่บ้านเก็บเรียบร้อยเหลืออยู่นั่น <laughs> เหลืออยู่นั่นกลุ่มนึงค่ะ นี่แหละค่ะแม่บ้านถึงบ่ ตกแต่งเยอะมากเกินไปค่ะเพราะว่า เวลาเก็บนะคะมันจะโดน เพราะอากาศหนาวเนาะเรียบร้อยเดี๋ยวแม่บ้านเอาลงห้องใต้ดินค่ะหุ่นยนต์ส่วนอันนี้จะเอาขึ้นห้องข้างบนอาแดกห้องเก็บของนะคะเนาะ บรรยากาศนะเวลาเนี่ย ณลินไปโรงเรียนแม่บ้านรีบเก็บขึ้นค่ะ วันนี้ณลินมีเรียนครึ่งวันค่ะ มีเรียนครึ่งวันเพราะว่าประชุม ประชุมผู้ปกครองค่ะวันนี้ อืมนอกบ้านนอกบ้านเดี๋ยวแม่บ้านขอเก็บ ของเขาห้องเก็บของแป๊บนะคะเนาะ น้องหมาคุกกี้แม่บ้านเก็บของลงห้องใต้ดินเรียบร้อยค่ะวันนี้ รอน้องณลินเลิกเรียนมาค่ะ คุกกี้ รอณลินเออไอ้รอณลิน วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะเด้อตามอัพให้กับแม่บ้านไว้ค่ะขอบคุณหลายๆเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย คุกกี้ Are you bye bye? Are you bye bye? Are you bye bye? เฮ้ย.